รู้แล้วใครคือโน่ในคลิปเสียงอ้างแตงโมถูกทำร้าย ด้านพจน์อานนท์โกรธแทน เผยจะขุดอะไรควรให้เกียรติคนเสียชีวิต หลังจากที่แม่แตงโมออกมายอมรับว่า ได้ส่งโทรศัพท์ของลูกสาวไปให้บังแจ็คที่สหรัฐ ก่อนบังแจ็คจะโพสต์ภาพวันเกิดเหตุบนเรือในเพจ Happy Melon Official ซึ่งบังแจ็คก็ได้บอกอีกว่า ได้รับฟังคลิปเสียงแล้วอ้างว่าเป็นเสียงของแตงโม พูดทำนองว่าเธอถูกทำร้ายจิตใจและล่าสุดพจน์อานนท์ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า คดีของแตงโมก่อนหน้านี้ ตนเป็นหนึ่งในคนที่สนใจการติดตามข่าวของแตงโมมาตลอด แต่เมื่อจัดพิธีฌาปนกิจไปแล้ว ก็รู้สึกว่าน้องไปดีแล้วไม่อยากจะยุ่งอะไรแล้ว ตอนนี้มีประเด็นการพยายามขุดคุยเรื่องอะไรกันก็ไม่รู้ ต้องให้เกียรติคนเสียชีวิต ไปขุดคุยเรื่องส่วนตัว เอาภาพลับเขามาคนละเรื่องกันกับบนเรือ เอาหลักฐานส่วนนี้ขึ้นศาลก็ถูกปัดตกหมดกรณีที่บังแจ็คนำคลิปเสียงเหตุทะเลาะกันมาเปิด ตนมองว่ามันนอกเรื่อง ไม่ได้เกี่ยวกับบนเรือ เพราะไม่ได้มีการทะเลาะกันบนเรือ เห็นไปสัมภาษณ์ใครในบรรดาแฟนของแตงโม อย่างแตงว่าเป็นคนในคลิปเสียงหรือไม่ ก็ไม่ใช่แตง ไปถามผู้จัดการโตโน่ซึ่งก็ไม่ใช่ หรือที่หลายคนสงสัยว่าเป็นนิกหรือไม่ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริง ก็เป็นเรื่องที่เก่ามาก เห็นมีคำพูดว่าโน่ ซึ่งก็เป็นเพื่อนชั้นสองของแตงโม เพราะมีคนชื่อจูโน่ เขาเป็นแฟนของช่างแต่งหน้าแตงโม ซึ่งก็อาจจะเป็นการพูดคุยกับจูโน่ก็ได้ แต่ส่วนตัวมองว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับคดี ไม่ได้เกี่ยวกับบนเรือ ควรให้เกียรติคนตาย ไม่เข้าใจว่าจะขุดคุยเพื่ออะไร ยอมรับว่าโกรธแทนน้อง น้องไปดีแล้วแต่ไม่ยอมจบกันสักที